ดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาชี้แจงค่ะ อ่าคือที่เราไม่ค่อยลงคลิปอ่า เรื่องเคสทำพวกกาชาอะไรเงี้ย เพราะว่าโทรศัพท์เราคือแบบ คือแบบหน้าจอมันไอ้นั่นอะ หน้าจอมันแตก เออ แล้วเราไม่มีฟิล์ม เออ เราไม่ได้ใส่ฟิล์มเว้ย มันคือแบบ คือพอเวลาตัดคลิปอะมันจะบังแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือแบบเวลาตัดคลิปมันก็ตัดคลิปไม่ได้ แล้วคือไอ้ที่เห็นว่าเราชอบเอาเอ่ออีกช่องมาลง เพราะว่า คือเราตัดอีกช่องก็คือเราใช้ iPad ตัดอะอีกช่องอะ อันนี้ใช้โทรศัพท์ใช่แล้วมันเล็กมาก ทุกคนถ้าใครมี iPad อะทุกคนก็จะเข้าใจว่าอ่าพอเล่น iPad ไปนานๆอะเขามาตัดโทรศัพท์แบบนี้มันจะเป็นแบบ มันจะโทรศัพท์มันเล็กอะเออมันเล็กแล้วมันก็ตัดยากด้วยนะ มันคือแบบหน้าจอแตกอีก เออ เยี่ยว่ะเยี่ยว่ะแล้วค่าซ่อมนี่คือเพลงทะลุฟ้าไปเลยอะ เออปะ <laughs> เออแล้วคือแบบ คือใครอยากเห็นเราลงคลิปทุกวันหรืออยากเห็นเราตัดเราอะไรนั่นน่ะ ก็ไปดูอีกช่อง เออ ไม่ต้องดูช่องนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน เออคือไอ้นั่นอะคือเราจะมาแจ้งแค่ว่า เราจะ บางครั้งเราจะลงคลิปช่องนี้ แล้วบางครั้งเราก็จะไม่เราก็จะลงช่องนู้น ใช่ไม่ใช่บางครั้ง ช่องนู้นอะลงเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดแต่ไม่มีคนดู เออ เออแล้วเราคือ YouTube อีกช่องมันก็ไม่ได้เพราะว่าสมัครยังไง สมัครยังไง เออ นั่นแหละ ก็คืออาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกเลยอะทุกคนแย่ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปอีกเลยเหรอวะ นะคะก็อาจจะลงนะทุกถ้าทุกคนเข้าใจแล้วไปดูอีกช่องอะ ทุกคนก็จะเข้าใจนะฮัลโหล งั้นไปก่อนนะ